สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ พี่ปาอยู่หลังบ้านอีกแล้ว <laughs> อยู่หลังบ้านอีกแล้วค่ะ ทุกคนก็ค่ะทุกคนต้นถั่วที่ปลูกแล้วมันกระต่ายกินด้วย แล้วก็มันหมดฤดูกาลด้วยออกให้หมดแม้แต่พวกต้นพงต้นพริกเนี่ยมันก็เหี่ยวเนาะค่ะเดี๋ยวเรา
ได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าคะนอง สงสัยฝน จะตกอีกแล้วค่ะ พี่ปาก็จะมารื้อนั่งร้าน ออกให้หมดเลยค่ะทุกคนค่ะ มันหมดฤดูกาลแล้วก็เก็บอ่า พวกเหล็กพวกอะไรเนี้ยไว้ใช้ ปีหน้าค่ะ ส่วนไม้ ก็อันไหนที่มันผุพังก็ทิ้งค่ะทุกคน เนี่ยค่ะก็ เก็บออกให้หมด ทำความสะอาดเพราะมันเป็น ปลาย ฝนแล้วนะคะทุกคนค่ะ อีกประมาณไม่เกินเดือนฝนก็คงจะหมด มันก็จะเริ่มเข้าฤดู โอ้ยทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ มันก็จะเข้าฤดู ใบไม้ร่วงแล้วค่ะ เริ่มเข้าหน้า หน้าหนาวนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็หน้าเกี่ยวข้าวนั่นเอง ผักพวกนี้ก็ปลูกไม่ได้ พี่ก็คงจะปลูกอีกทีหนึ่งก็ ปีหน้านู่นแหละค่ะ ปีนี้ก็ทำความสะอาดให้มันสะอาด เพราะว่าเดือนหน้านี้จะถึง ประมาณกลางเดือนพี่ก็จะกลับบ้าน เพราะฉะนั้นถ้ารอกลับมาค่อยทำความสะอาด มันก็งานเยอะเนาะ ขอเก็บกวาดก่อนที่จะไปเมืองไทยกันแล้วกัน นะคะ อีกอย่างมันเป็นที่อยู่ของแตน พี่ปาโดนแตนตอดนะคะ ที่เห็นรูปท้องบ่อยๆ เพราะโดนแตน <laughs> ตอดท้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทั้งเจ็บทั้งคันเลยค่ะ แต่ว่า ได้ลงมือทำแล้วเนาะ ก็อยากให้มันเสร็จก็เลย ต้องทำค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็เก็บเอาออกให้หมด ส่วนอ่า ดินก็จะใส่ในกระถางเดียวกันไว้ มันจะเป็นปุ๋ยหมักปีต่อไปด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ ฟ้าร้อง มีใครได้ยินไหมคะ เสียงดังมากค่ะ เนี่ยค่ะ พี่ป่าก็รื้อไป หูตาก็สอดสาย สอดส่องไปค่ะ เพราะว่าแตนเยอะเยอะค่ะทุกคนค่ะ เป็นสิบเลยค่ะ มีอยู่ตามใต้ใบนะคะ แต่ปีนี้ก็ถั่วมีทั้งได้กินสองสามกระถาง อีกกระถางหนึ่งก็เหมือนเขาเป็นหมันค่ะ <laughs> ไม่ยอมออกลูกค่ะทุกคนค่ะ ก็รื้อออกแล้วก็ตัดใบมันให้มันเป็นเล็กๆ มันจะได้เป็นปุ๋ยหมัก ส่วนกิ่งใหญ่ๆ พี่ก็จะเอาลงกระถางไปทิ้งเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็ อีกอย่างหนึ่งเราไม่อยู่เนาะ ไม่อยู่บ้านเนาะ สามีเขาก็อ่าอยู่คนเดียวเขาก็ ไม่รู้หรอกว่าอะไรควรเก็บอะไรควรทำ อย่างน้อยเขาก็อยู่บ้านดูแลแม่ไปเนาะ ส่วนพี่ก็มีหน้าที่รื้อเก็บกวาด จริงๆแล้วพี่อยากจะทำกระบะปลูกผักมากเลยอะ แต่ถ้าเราทำเราก็ ต้องลงทุนอีกเยอะ จากที่คุยกับสามีทุกคน ก็จะรู้ว่าสามีพี่อยากขายบ้านเนาะ ถ้าเราทำกระบะเราก็ต้องลงทุนเยอะพอสมควร พี่ก็เลยไม่เอาดีกว่า ปลูกใส่กระถางอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเราย้ายเราก็ไม่เสียดาย โอ้ฟ้าร้องคลื่นคลื่นเลยค่ะทุกคนค่ะ เสียงดังฟังชัด ทั้งที่แดดยังเต็มตอนนี้ก็ต้นไม้พี่เอาออกหมดแล้วนะคะหมายถึง ต้น ถั่วนะคะ ก็เหลือแต่ ดินแล้วค่ะเดี๋ยวจะเทลงกระถางรวมกันไว้ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาอะไรมาคลุมเนาะมันจะได้เป็นปุ๋ยหมัก ปีหน้าถ้าเราจะใช้เราก็ ซื้อดินไม่เยอะนะคะซื้อแค่บางส่วนบางส่วนเราก็มี ดินเก่าแล้วนั่นเองค่ะทุกคน
เนี่ยค่ะทุกคน พี่ปาก็เริ่มมาเก็บกวาดออกตรงนี้ปลายฝนแล้วนะคะพี่ปาก็ต้องมาทำความสะอาดฝั่งนี้ค่ะ ก็คืออ่าต้นมะม่วง พอทำ พอทำตรงนี้ออกนะคะฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งเพื่อนบ้านพี่ทุกคนจะเห็นว่าอ่า แตนแตนเยอะมากนะคะ อ่าพี่ก็พยายามมาทำให้มันโล่งเพราะมันปลายฝนอ่าจะเข้า ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะ อ่าพี่ก็ต้องการ แดดให้ต้นมะม่วงพี่ด้วย ก็เลยต้องมา ตัดตรงนี้ออกให้หมดค่ะ พี่ก็ตัดช่วงตรงนี้นะคะทุกคนค่ะช่วงบ้านพี่ทางนี้ตรงนี้ของเพื่อนบ้านนะคะทางนี้เป็นของเพื่อนบ้านพี่ก็มันจริงๆแล้วรั้วมันต้องอยู่ตรงต้นไม้นะคะแต่ว่าเพื่อนบ้านเขาทำรั้วเขาก็ขยับไปขยับไปประมาณนี้นะคะ ประมาณสัก แค่นี้เขาขยับออกจากต้นไม้ไปเพื่อเขาจะแบ่งพื้นที่ให้พี่เพราะเขาเห็นพี่ชอบปลูกต้นไม้นั่นเอง นะคะ ก็พี่เลยได้พื้นที่เพิ่มมาประมาณประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ใหญ่นะคะประมาณประมาณนี้ จากต้น ต้นน้อยหนาพี่ไปหากำแพงก็ไม่ห่างกันมากนะคะ อันนี้คือต้นน้อยหนานี่คือรั้วเก่านะคะทุกคน ก็ เขาก็เลยแบ่งพื้นให้เราเพิ่มมานิดนึงแต่ว่าถ้าเราปลูกอะไรตรงตรงขยับไปเราก็ต้องรดน้ำเองนะคะเพราะว่าอ่า สปริงเกอร์ไม่ถึงเพราะก็ทำกำแพงแล้วสปริงเกอร์ค่ะฝั่งบ้านเขามันก็มาไม่ถึงของเราเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ส่วนต้นมะม่วง ช่วงนี้เขาได้ได้น้ำเนาะฝนตกเขาก็จะจะสวยแต่กิ่งก้านสาขาต้นเขาชิดกันอย่างนี้เลย ต้นชิดกันเลย พี่ก็เลยพยายามจะแต่งข้างในให้มันโล่งๆ แต่ส่วน ส่วนกิ่งก้านน่ะ พี่ไม่ต้องการให้มันเยอะเกินไป อันนี้พอมันอ่อนยวบมาอย่างนี้ ถ้าเขาออกดอกนะ ลูกเขาใหญ่เขาก็จะตกถึงพื้น ทีนี้ อันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่า มันเป็นการบอกเล่าของ มันการเป็นเป็นการบอกเล่าของพ่อเนาะ พ่อบอกว่าให้ออกพรรษาไปก่อน แล้วค่อยตัดกิ่ง แล้วดอกเขาก็จะออกตามกิ่งค่ะ อันนี้พี่ก็ไม่ใช่ผู้รู้ พ่อเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะ <laughs> เออ อันนี้ส่วนตรงนี้ก็ ก็ต้องเริ่มเคลียร์แล้วการทำสวน มันก็จะมีความ รกเนาะ แต่ถ้าเราอยากให้มันสะอาดเราก็ต้องขยันนั่นเองค่ะทุกคน ส่วนนี้พี่ก็ตัดออกมาบ้าง เพราะว่ามันมันเยอะเกินไป เราก็เป็นที่อยู่อาศัยของแตนนั่นเอง พี่ก็เลยอ่ะต้อง ต้องตัดออก นะคะ ทั้งนี้พี่ก็ตัดออกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็น กิ่งของอะโวคาโดเอยอะไรเอยพุ่มนี้ปกติแล้วนกฮูกเขาจะมาอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า หรือจะเป็นแค่ที่อยู่ของ ของแตนเท่านั้นก็ไม่รู้ ช่วงนี้แตนเยอะ ถ้าถ้าบ้านอื่นเขาฉีดยาเนาะ บ้านอื่นเขาฉีดยา แตนก็จะมาอยู่บ้านเราที่เราไม่ได้ฉีดยา เพราะเราปลูกผักปลูกหญ้าเราก็ไม่อยากจะฉีดยา แล้วมันมันก็เป็นอุดมสมบูรณ์เนาะ มันก็ทำให้แตนเขาก็มีที่หลบ หลบทำรัง ใต้ใบนั่นเองค่ะทุกคน มันก็เป็นอันตรายนะคะ พี่วันนี้ก็โดนตอดพุงค่ะ ตรงสะดือเลยนะคะ ทุกคนค่ะ จุกเสียดมาก <laughs> ก็โชคดีที่ไม่โดนลูกตานะคะ ส่วนมะรุมก็พี่ไม่ได้ไว้ให้สูง เขาก็ พอหน้าฝนอย่างนี้ก็แตกรัดมาใหม่ กินคนเดียวเนาะทุกคนก็ไม่อยากให้มันสูงเกินไป เพราะกิ่งมันเปราะแล้วมันใหญ่ติดบ้านด้วย นั่นเองค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ที่ว่าพี่บอกว่าติดเชื้อราเมื่อตอนอ่าหน้าร้อนครั้งที่แล้ว พอพี่ตัดแต่งกิ่งออกมา เขาก็งามเลยค่ะ ออกมาสวยรัดงาม มีตัวผึ้งตัวอะไรมาดมมาดอมแล้วนะคะ ฝั่งนี้ส่วน มะละกอต้นนี้นะคะ ทุกคน อุ้ยดูสิตัวผึ้งตัว ตัวตัวผึ้งตัวตอเลยตัวแตน เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนก็ต้องระวังลูกตานะคะ ส่วนต้นละกอต้นนี้เขาอยู่ในกระถางเขาก็ลัดขึ้นไปสูงอย่างนี้นะคะ ก็อยู่ตรงริมริมขอบ พี่ว่าพี่จะย้ายกระถาง นะคะ ย้ายกระถางใส่กระถางอีกใบหนึ่งใบใหญ่นะ เดี๋ยวจะลองขุดใส่กระถางดู แล้วหาที่ตั้งใหม่ เพราะว่าลงดินแล้วไม่ค่อยรอดนะคะ ก็ ไอ้ที่ลงดินไปก็เป็นสิบที่เหลือก็ไม่ถึงสองต้นนะคะ พี่ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางดูเนาะมาลุ้นช่วยพี่ค่ะ ทุกคนค่ะ
เออ
ปลูกอะไรก็ ไม่งาม ปลูกอะไรก็ไม่งาม ยกย้ายยกย้าย หอมด้วยนี่
ทำความสะอาดให้ต้นกล้วยหน่อย ถั่วขึ้นค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ไม่มีถั่วแล้วก็มาดูแลต้นกล้วยต่อเลยค่ะทุกคนค่ะ เขาจะได้สุขภาพดี
เขาก็จะ
จะได้ปีหน้าจะได้สวยๆ ได้ใช้ประโยชน์ทั้งใบและต้นเนาะ ใบที่มันตายแล้วก็เอาออกหน่อย มันจะได้ดู refresh ว่าซ่าน
เนี่ยค่ะ ก็มารื้อถั่วออกหมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็จะเก็บกวาด ให้มันสะอาดเนาะ เพราะว่าปีนี้ก็คงหมดฤดูการปลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไป เดี๋ยวพี่ป่าตัดก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย